สำหรับบ้านในวันนี้นะคะ ก็หลังใหญ่และพื้นที่ใช้สอยกว้างขวางเลยค่ะ ตัวบ้านดีไซน์ออกแบบเป็นแบบสไตล์รีสอร์ทซานโตรนีนะคะ ซึ่งทำเลที่ตั้งก็ดีเยี่ยมมากๆเลยค่ะ ใกล้สนามบินนะคะ ยี่สิบ นาที ไปห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลค่ะ สิบ นาทีเท่านั้นนะคะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ใช้สอยมากกว่า แปดร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้าน แปด ห้องนอน สิบ ห้องน้ำที่สำคัญนะคะ ตัวของบ้านหลังนี้นะคะ มาพร้อมกับเฟอร์นิเจอร์และเครื่องใช้ไฟฟ้าครบครันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับโบและทีมงาน Kumuang Property นะคะ วันนี้ค่ะเราพาทุกท่านนะคะ มารับชมบ้านหลังใหญ่นะคะ ซึ่งทำเลที่ตั้งก็ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ ใกล้กับห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นไปสนามบินค่ะ ยี่สิบ นาทีนะคะ ใกล้กับมหาวิทยาลัยพายัพค่ะ ห้า นาที ไปตลาดสามแยกเพียงแค่ ห้า นาทีเช่นกันนะคะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ท่านไหนกำลังมองหาบ้านที่จะอยู่อาศัยเองสำหรับครอบครัวขนาดใหญ่ หรือมองเป็นการลงทุนนะคะ มองเป็นแบบบ้านพักตากอากาศปล่อยเช่ารายวันนะคะ หลังนี้ก็ตอบโจทย์เลยค่ะ ซึ่งตัวเนื้อที่ดินค่ะ มีมากถึง หนึ่งร้อยเก้า ตารางวา พื้นที่ใช้สอยนะคะ แปดร้อย ตารางเมตรเลยค่ะ ตัวบ้านนะคะ มาพร้อมกับ แปด ห้องนอน สิบ ห้องน้ำนะคะ ซึ่งห้องนอนนะคะ ถือมาแบบค่อนข้างเยอะมากเลย อย่างที่โบแจ้งนะคะ ท่านไหนที่มองหาเป็นการลงทุนนะคะ เพื่อที่จะทำธุรกิจนะคะ บ้านพักตากอากาศก็สามารถได้ยิวนะคะ แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีได้ง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็บ้านหลังนี้นะคะ จะมองเป็นแบบ long term หรือ short term นะคะ ก็หาผู้เช่าได้ง่ายด้วยตัวที่ดิน แล้วก็ด้วยตัวทำเลนะคะ ก็เป็นที่นิยม แล้วก็ใกล้เมืองมากๆเลย ไปยังโซนสนามบิน ยี่สิบ นาที นิมมานนะคะ สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ซึ่งตัวบ้านนะคะ ก็จะออกแบบเป็นแบบบ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ แล้วก็กลิ่นอายนะคะ ก็จะเป็นแบบซานตาโรนีนะคะ ก็จะเห็นถึงความเป็นโมเดิร์นนะคะ และที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับสระว่ายน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ และที่แถมมานะคะ ก็จะมีระบบกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มาให้ด้วยนะคะ สำหรับความสวยงามนะคะ ของบ้านหลังนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวตามโบมารับชมกันได้เลยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมนะคะ โบขอฝากทุกท่านอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดบ้านสวยๆ ในจังหวัดเชียงใหม่ส่งตรงจากช่องเราค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ อยู่ในโครงการหมู่บ้านที่มีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญนะคะ บ้านหลังนี้ค่ะ เป็นหลังหัวมุมได้บรรยากาศนะคะ ร่มรื่นน่าอยู่ด้วยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวโบพามาชมบรรยากาศทางด้านนี้ก่อนนะคะ ตัวบ้านนะคะก็จะติดกับคลองนะคะ กับบึงของโครงการหมู่บ้านนะคะ ก็จะมีบัวนะคะ ได้เห็นดอกบัวสีเขียวขจีด้วยค่ะ คุณผู้ชม ตรงนี้นะคะ เวลาเย็นๆอย่างเงี้ย เราออกมาตรงระเบียงเฉลียงตรงด้านข้างบ้านนะคะ มารับลมชมวิวตรงนี้ได้แบบร่มรื่นมากๆเลยนะคะ ส่วนกำแพงรั้วบ้านนะคะ สูงถึง สองจุดแปด เมตรเลยนะคะ คุณผู้ชมก็ถือว่าเป็น บ้านที่มีกำแพงสูงนะคะ ให้ความเป็น private ส่วนตัวค่ะ มีตัวประตูช่องทางเล็กทางด้านนี้นะคะ อันนี้ไว้ service พี่กงพี่แก๊ปมาส่งของนะคะ ด้านหน้าบ้านก็มีต้นไทรเกาหลีให้ความร่มรื่นนะคะ มีสีเขียวอยู่หน้าบ้านค่ะ ส่วนตัวทางด้านขวาด้านนี้นะคะ ก็จะมีที่ทิ้งขยะไว้ให้ครบพร้อมเลยนะคะ ตรงด้านนี้นะคะ โรงจอดรถค่ะ ก็จะปูเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ คุณผู้ชม ประตูรั้วนะคะ ก็เป็นประตูรั้วรีโมทอัตโนมัติมาให้ครบเรียบร้อยเลยค่ะ พื้นที่ของโรงจอดรถนะคะ ตรงหลังคาเนี่ยเราสามารถจอดได้ถึงสองคันด้านนอกอีกสองคันสบายๆเลยค่ะ จุดไฮไลท์ของตัวบ้านนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ outdoor ที่อยู่ด้านนอกนี้นะคะ ซึ่งมีพื้นที่กว้างขวางมากเลยนะคะสำหรับท่านไหนนะคะ ที่มีกิจกรรมบ่อยๆนะคะ ชวนเพื่อนฝูงนะคะ หรือใช้เวลากับครอบครัวนะคะ ได้ทุกเทศกาลเลยค่ะ ซึ่งตัวสระว่ายน้ำนะคะ เป็นสระว่ายน้ำระบบเกลือค่ะ กว้าง สาม เมตรนะคะ ยาวถึง สิบ เมตรเลย ยังไม่รวมตัวของสระจากุชินะคะ และที่มาให้ก็จะเป็นตัวของสระจากุชินะคะ มีระบบเจ็ตสปานะคะ ไว้นวดตัวนะคะ เวลาเราเล่นน้ำได้แบบผ่อนคลายเลยค่ะ แล้วก็พื้นที่ outdoor ตรงด้านนี้นะคะ ตรงนี้ก็มีตัวของ sunbed ไว้ให้ถึง สาม ที่เลยนะคะ และด้านนี้ค่ะก็จะมีตัวของเซตเก้าอี้หวายนะคะ รองรับไว้ให้ เปลี่ยนบรรยากาศเวลาเรามารับประทานอาหารนะคะ มีแขกไปใครมาก็สามารถมานั่งชิลตรงนี้ได้ แล้วก็พื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ โบมองว่าสามารถรองรับแขกเนี่ยเวลาเราแบบ มีปาร์ตี้มีกิจกรรมกับครอบครัวนะคะ ห้าสิบถึงแปดสิบท่านได้แบบสบายๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ส่วนด้านนี้นะคะ นี่เลย ก็เผื่อว่าเราอยากจะจัดงานอะไรอย่างนี้นะคะ ก็สามารถย้ายเก้าอี้ค่ะ แล้วให้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่แบบบาร์บีคิวเพิ่มเติมได้ค่ะนะคะ นี่เลยนะคะ ตัวของจากุชิก็สวยงามนะคะ คือตรงเนี้ยลมโกกมากเลย แล้วก็เพราะว่าเราไม่มีตัวของเพื่อนบ้านเนาะมาบล็อกวิวนะคะ แล้วที่ดีไซน์ของออกแบบมาให้เนี่ย ก็คือตรงเนี้ยเปิด open เขาก็ใช้พื้นที่ที่มีเนี่ยให้แบบว่า เหมือนแบบได้เต็มที่เลยนะคะ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นอีก unique หนึ่งที่เราสามารถที่จะเดินออกไปเนี่ยมาชมตัวของบ่อหรือบึงตรงด้านนี้นะคะ คือเรามองออกไปเนี่ยมันก็จะเป็นตัวของบึงสระว่ายน้ำสีเขียวแบบขจีเลยนะคะ ก็จะเห็นดอกบัวด้วยค่ะคุณผู้ชมนะคะ ตัวของต้นไม้ที่ให้มากับตัวบ้านเนี่ยก็จะออกแนวเป็นสไตล์ tropical นะคะ ดูแลรักษาง่าย ดีไซน์บ้านนะคะ ก็จะออกแบบเป็นสไตล์แบบโทนสีขาวนะคะ คือถ้าคุณผู้ชมจะเห็นเนี่ยเขาจะมีแบบการดีไซน์เป็น texture เนี่ยจะเป็นรูปทรงโค้ง ก็จะคล้ายๆกับซานโตรินีนะคะ คุณผู้ชมก็ดีไซน์ดีมากๆนะคะ แล้วที่สำคัญก็ไม่ค่อยมีบ้านหลังไหนที่ออกแบบนะคะ บ้านสามชั้น ซึ่งบ้านหลังเนี้ยออกแบบนะตัวฟังก์ชันบ้านพื้นที่ใช้สอยได้แบบเต็มที่ แล้วใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์ด้วย ด้านบนเราจะเห็นวิวพระธาตุดอยสุเทพด้วยค่ะ ตัวเข้าบ้านหลักนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านนี้นะคะ ซึ่งก็ติดตั้งตัวของ Digital Door Lock มาให้ครบเรียบร้อยนะคะ สามารถใช้สแกนนิ้วนะคะ รหัสผ่านคีย์การ์ด แล้วก็manual ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวตามโบมารับชมด้านในกันนะคะ เข้ามายังด้านในกันแล้วนะคะ ภายในบ้านตกแต่งนะคะ ไว้สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ตัวของผนังนะคะ ภายในบ้านก็จะเป็นผนังกระจกนะคะ ส่วนพื้นที่แรกก่อนเลยก็จะเป็นโซนของ living area นะคะ จัดมาแบบลงตัวสวยงามมากๆนะคะ กลิ่นไอนะคะ ก็จะอบอุ่น cozy มากๆเลยค่ะ เขาจะมีเฟอร์นิเจอร์ไม้นะคะ มาประดับตกแต่งไว้ให้ค่ะ ตัวของ living area ค่ะ ก็มีเซตโซฟาผ้าอย่างดีนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นรูป L shape นะคะ รองรับได้สี่ท่าน โต๊ะกลางตรงนี้ค่ะ ดีไซน์แบบมาเป็นแบบ unique เลยนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะเป็นไม้สักแท้เลยค่ะ ตัวของงาน built-in ของบ้านหลังเนี้ยครบแทบทุกมุมเลยนะคะ และเฟอร์นิเจอร์นะคะ มีให้ครบหมดรวมถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ มาพร้อมกับตัวบ้านด้วยค่ะ แล้วก็ฝั่งทางด้านนี้นะคะ ที่ดีไซน์มาให้แบบสวยงามนะคะ ก็จะเป็นตัวของงาน built-in ของชั้นวางทีวีค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมีลูกเล่นนะคะ ให้เราเนี่ยสามารถที่จะเปิดปิดนะคะสำหรับตัวของทีวีนะคะ จะมีทีวี smart home เนี่ยติดมาให้แบบขนาดใหญ่เลยนี่ก็ถึงประมาณ เจ็ดสิบ นิ้วเลยนะคะ นี่ถ้าเผื่อว่าเราแบบเหมือนอยากจะปิดให้มันดูแบบ cozy นิดนึงอย่างเงี้ยแล้วก็เลื่อนปิดแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ของ decoration นะคะ กรอบลงกรอบรูปอย่างเงี้ยค่ะ คืองาน built-in ของบ้านหลังเนี้ย สวยงามแล้วก็จะได้กลิ่นไองานไม้นะคะ อบอุ่นไปในตัวด้วยนะคะ และโคมไฟนะคะก็คัดสรรประดิษฐ์ประดอยมาให้อย่างดีเลยค่ะนะคะ ส่วนเดินมายังด้านนี้นะคะ คือพื้นที่ของชั้นหนึ่งเนี่ยค่ะเขาก็จะได้กลิ่นไอนะคะ แบบแนวสไตล์รีสอร์ทนะคะ ผนังกระจกเนี่ยค่ะ มองไปเนี่ยเห็นวิวต้นไม้และวิวสระว่ายน้ำ relax มากๆเลยนะคะ และก็อีกหนึ่งโซนนะคะ เผื่อว่ามีแขกไปใครมานะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่ ซึ่งโซนนี้นะคะ ก็รองรับนะคะสำหรับแขกแบบเป็นทางการได้ด้วยค่ะ คือไอเดียของตรงนี้มันจะรู้สึกกลิ่นไอเหมือนคล้ายๆอยู่แนวแบบล็อบบี้โรงแรมเลยนะคะ ตกแต่งมาเป็นแบบ double volume นะคะ เป็นโถงสวยเลยค่ะ คุณผู้ชม ด้านบนก็ติดตั้งโคมไฟ chandelier นะคะ ตรงนี้ก็จะมีตัวของเซตโซฟานะคะ มีรองรับไว้ให้ ตรงนี้รองรับไว้ถึง ห้าถึงหก ท่านด้วยค่ะ แล้วก็ด้านหลังโบตรงนั้นก็จะมีประตูบานสไลด์นะคะ ที่เราสามารถที่จะเปิดเชื่อมไปยังโซนของด้านนอกนะคะ เชื่อมต่อกันได้เลย คือตัวของงานดีไซน์นะคะ แล้วก็ detail ของบ้านหลังนี้นะคะ ก็คือจะเป็นตัวของผนังค่ะ ที่เขาจะออกแบบ texture เนี่ยค่ะ ก็คือจะให้เหมือนแบบเป็นคล้ายๆสไตล์แบบปูนปูนเปลือยนะคะ แล้วก็จะเป็นแต่จะเป็นโทนสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีการแบบ paint ภาพวาดนะคะ ตัวของผนังเนี่ยก็คือทำให้เราเนี่ยรู้สึกว่าเราอยู่ในแบบสไตล์รีสอร์ทเลยนะคะ ด้านบนก็มีตัวของงานแบบ paint ไว้ให้นะคะ ไม่ค่อยมีบ้านหลังไหนก็ถือว่ามี developer ท่านนี้แหละค่ะ ที่ทำออกแนวสไตล์นี้นะคะ ส่วนเชื่อมจากโซนของโถง Double Volume ตรงนี้นะคะ มายังโซนเนี้ยก็สำหรับตัวของ Dining Area ค่ะ คือตัว Dining Area นะคะ ขนาดใหญ่เลย อันนี้คือรองรับแบบผู้หลักผู้ใหญ่หรือมองแบบว่าอย่างท่านไหนเนี่ยค่ะ มองเป็นเหมือนคล้ายๆสไตล์ลงทุนทำเป็นธุรกิจเนี่ยนะคะ ก็สามารถที่จะรองรับบ้านหลังเนี้ยได้อยู่ได้ถึงแบบสิบกว่าท่านได้เลยนะคะ คุณผู้ชม โต๊ะรับประทานอาหารก็จะเป็นโต๊ะรับประทานอาหารไม้สักแท้นะคะ ทำสีเป็นสีดำค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ แล้วก็ตัวของเครื่องใช้ไฟฟ้า เครื่องทำกาแฟ อุปกรณ์เนี่ยคือครบทุกอย่างเลยนะคะ ผนังด้านนู้นก็มีตัวของทีวีนะคะ ติดมาให้ครบเรียบร้อย ด้านข้างบ้านก็นะคะ กระจกช่องแสงเข้ามาดีมากค่ะ ส่วนตัวของพื้นที่ครัวนะคะ คือครัวก็ออกเป็นสีพาสเทล สวยงามเลยนะคะ บ้านหลังนี้ดูไม่เบื่อเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการดีไซน์ไปแต่ละมุมอย่างเงี้ยค่ะ สายคอนเทนต์นะคะ ก็มีหลากหลายมุมให้ทำคอนเทนต์ได้เลยค่ะ ตัวของ island นะคะ ขนาดใหญ่เลย ท็อปหินแกรนิตสีขาว ตรงนี้มีเก้าอี้บาร์ไว้รองรับให้ เอาไว้ทำ breakfast ทำอะไรเบาๆที่มันไม่มีกลิ่นอย่างเงี้ยนะคะ ทำขนมคุกกี้เบเกอรี่พิซซ่าได้แบบสะดวกสบายเลยค่ะ ไมโครเวฟแล้วก็เตาอบมีให้ครบเรียบร้อย เครื่องใช้ไฟฟ้าตรงนี้ก็สองประตูเลยนะคะ ตรงนี้ด้านหลังตรง pantry ครัวค่ะ ก็ยังมีพื้นที่ island เอาไว้ให้เราเนี่ยตัดเตรียมอาหารได้แบบจุใจเลย คือบ้านหลังนี้ถ้ามีคุณพ่อบ้านคุณแม่บ้านที่แบบเป็นเชฟแบบมืออาชีพอย่างเงี้ยนะคะ ทำครัวได้แบบเต็มที่เลย เตา induction ก็มีให้ครบพร้อมนะคะ มีสี่หัว hood ดูดควันมีให้นะคะ ส่วนที่ detail ที่มีมาให้ก็จะเป็นตัวของหน้าต่างบานสไลด์เอาไว้เปิดรับอาหารนะคะ คือด้านหลังตรงด้านนี้จะเป็นตัวของครัวไทยนะคะ เราสามารถที่จะเปิดรับอาหารแบบนี้ได้ด้วยนะคะ ส่วนมุมด้านนี้ค่ะ ก็จะมีตัว นี่เลยค่ะ ประตูบานสไลด์เปิดเชื่อม เวลาเราทำกิจกรรมปาร์ตี้นะคะ กับครอบครัวอย่างเงี้ย มีเพื่อนฝูงเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ คือสามารถที่จะมีปฏิสัมพันธ์นะคะ รับประทานอาหารทำอาหารนะคะ เดินออกไปปิ้งย่างบาร์บีคิวข้างนอกได้นะคะ ก็คือมีกิจกรรมร่วมกันได้ทุกมุมเลย ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็เป็นทางเชื่อมนะคะ ไปยังโซนด้านหลังบ้าน บ้านหลังนี้ออกแบบดีอย่างหนึ่งก็คือเราไม่ต้องกังวลในเรื่องของการที่จะต้องมาตัดหญ้าอยู่บ่อยๆนะคะ เขาปูพื้นกระเบื้องไว้ให้รอบบ้านเลยนะคะ นี่เลย มุมด้านนี้อาจจะเป็นมุมซักล้างนะคะ ตากพงตากผ้าได้ค่ะ แล้วก็ ห้องครัวนะคะ ห้องครัวไทยค่ะ ครัวไทยนะคะ ก็มีครบฟังก์ชันเลย ตัว built-in นะคะ นี่ built-in มาให้แบบครบเรียบร้อยนะคะ สวยงามจนถึงฝ้าเพดานเลยนะคะ ส่วนนี้ก็มีเครื่องซักผ้า ครัวไทยนะคะ เคาน์เตอร์ครัวมีมาให้ครบเรียบร้อย พร้อมกับเตาแก๊สสองหัว ฮุดดูดควันนะคะ ส่วนพื้นที่ด้านนี้ก็มีพื้นที่เอาไว้แบบเหมือนเราทำอาหารเสร็จนะคะ นี่ส่งเผื่อมีเชฟแบบว่า ส่วนตัวนะคะ มาทำอาหารให้ในบ้านเนี่ย เปิดส่งอาหารได้นะคะ แล้วก็ประตูทางด้านนี้ อ่ะ อันนี้ตู้เย็นนี่ยังมีให้อีกนะคะ ก็คือมีตู้เย็นให้สำหรับห้องครัวไทยด้วย ตรงนี้เราก็เปิดเชื่อมไปแบบนี้ได้เลยนะคะ นี่เลย คือวิวดีมากนะคะ ลมโกกเย็นดีเลยค่ะ ถัดมานะคะ มายังด้านนี้กันค่ะ ก็จะเป็นตัวของพื้นที่ของห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ ห้องน้ำห้องรับแขกนะคะ ก็ตกแต่งไว้สวยงามนะคะ จะเป็นแบบ powder room ค่ะ คือกระเบื้องนะคะ ก็ยูนิคมากๆเลยนะคะ คือเข้ามาแล้วเนี่ย คือว้าวเลยนะคะ สำหรับห้องน้ำห้องรับแขกค่ะ มีให้ครบพร้อมเรียบร้อย และห้องนี้นะคะ ฟังก์ชันของชั้นหนึ่งค่ะ เขาจะมีห้องนอนนะคะ และห้องน้ำอยู่ในตัวรองรับสำหรับคุณพ่อคุณแม่ผู้สูงอายุนะคะ แต่ตอนนี้เราดีไซน์เนี่ยออกแบบมาเพื่อรองรับสำหรับในแนวเชิงการทำแบบเป็นธุรกิจนะคะ อย่างตรงเนี้ยหลังเนี้ยค่ะ ก็ รองรับนะคะสำหรับแบบมีแบบ สี่ท่านได้นะคะ คือจะมีเซตเตียงนอนเนี่ยเป็น queen size หรือสองท่านสบายๆเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นการดีไซน์ออกแบบตกแต่งมาให้นะคะ งาน built-in ครบพร้อมเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ดีไซน์ก็จะออกแนวเป็นแบบสไตล์ cozy minimal นะคะ เครื่องปรับอากาศนะคะ มีให้เรียบร้อย อย่างนี้ก็จะเป็นไอเดียนะคะสำหรับตัวของเอ่อที่แขวนเสื้อผ้าที่ไว้เสื้อผ้า แล้วก็ built-in นะคะ ชั้นเก็บของไว้ให้ค่ะ ห้องน้ำนะคะ ก็ สวยน่ารักนะคะ สีแบบโทน สไตล์แบบ unique ละมุนเลยนะคะ แล้วก็กระเบื้องคือก็มีสีสัน คือห้องน้ำก็ดูไม่เบื่อเลยนะคะ มีพื้นที่อาบน้ำแบบกว้างเลยนะคะ คนตัวใหญ่ก็อาบน้ำได้สบายค่ะ ถัดมานะคะ ฝั่งด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางขึ้นไปยังชั้นสองนะคะ ส่วนมุมด้านนี้ก็จะเป็นพื้นที่ built-in นะคะสำหรับที่เก็บรองเท้า สามารถเก็บรองเท้าได้หลายคู่เลยค่ะ เป็นร้อยคู่ได้เลยนะคะ แล้วก็ทางด้านนี้นะคะ คือโถงทางเดินขึ้นบันไดเนี่ยสวยงามออกแนวสไตล์แบบรีสอร์ทเลยนะคะ ก็จะมีงานไฟเนี่ยตกแต่งในระหว่างทางเดินขึ้นด้วยค่ะ โครงสร้างก็จะเป็นคอนกรีตนะคะ เสริมเหล็กแล้วก็ตัวของผิวลูกนอนก็จะเป็นไม้หน้าแข็งอย่างดีเลยค่ะ เดี๋ยวตามโบขึ้นไปชมชั้นสองกันค่ะ ขึ้นมาชั้นสองแล้วนะคะ ฟังก์ชันชั้นสองนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ห้องนอน สี่ ห้องน้ำในตัวด้วยกันนะคะ พื้นของชั้นสองนะคะ ก็จะเป็นพื้นกระเบื้องนะคะ ลายก้างปลาหินอ่อนแบบสวยเลยนะคะ ส่วนของพื้นที่ตรงด้านนี้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่ง living area นะคะ คือตรงนี้ค่ะ ก็จะมีแบบว่าให้เราได้แบบมีมุมพักผ่อนก่อนนะคะ นั่งเล่นนอนเล่น เออ แบบชิลๆตรงนี้ก่อนก็ได้นะคะ ก็จะมี living area ไว้ให้ค่ะแล้วก็มีตัวของนี่เลยกระถางต้นไม้นะคะ คือขึ้นมาแล้วก็ยังมีพื้นที่สีเขียวให้เราได้เห็นแล้วแบบมันก็จะดูร่มรื่นนะคะ สบายตาค่ะ เดี๋ยวเรามาชมห้องนอนห้องแรกกันก่อนเลยของชั้นสองนะคะ คือการดีไซน์ออกแบบนะคะ ก็จะตกแต่งนะคะ มีแบบเป็นเอกลักษณ์ ตัวของห้องเนี้ยก็จะจัดมาเป็นแบบไอเดียเป็นเซตเตียงนอนเนี่ย เป็น queen size สองเตียงนะคะแล้วก็ด้านหัวเตียงเนี่ยก็จะตกแต่ง decoration ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นปูน แต่ว่าเป็นคล้ายๆสไตล์แบบเป็นออกแนวดีไซน์มี texture ไว้ให้นะคะ คุณผู้ชม เครื่องปรับอากาศมีให้ครบเรียบร้อย แล้วก็ตัวของห้องนอนแต่ละห้องอย่างเงี้ยค่ะ ที่ให้มาเนี่ยก็จะมีพื้นที่แบบให้เราได้เป็นแบบพื้นที่นั่งเล่นนะคะ มีเซตโซฟาไว้ให้เราได้รีแลกซ์นอนอ่านหนังสือเล่นมือถือแชทอะไรอย่างนี้ ก่อนที่เราจะเตรียมตัวเข้านอนนะคะแล้วก็ห้องน้ำนะคะ ในตัวก็มีให้ครบเรียบร้อย ดีไซน์นะคะ ของห้องน้ำแต่ละห้องเขาก็จะมีแบบไม่เหมือนกันนะคะ ก็ดูแล้วไม่น่าเบื่อ แล้วก็โมเดิร์นทันสมัยนะคะ คุณผู้ชมพื้นที่ของห้องน้ำห้องนี้ก็กว้างขวางนะคะ ตัวของโถสุขภัณฑ์อ่างล้างมือเนี่ยจะเป็นของแบรนด์ American Standard แล้วก็ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็มีพื้นที่อาบน้ำกว้างขวางเลยนะคะ shower rain มีให้ครบเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เราติดตั้งเครื่องทำน้ำร้อนไว้ให้ด้วยนะคะ ห้องนอนห้องนี้ถือว่าเป็นห้อง Master Bedroom สำหรับชั้นสองนะคะ ห้องนี้ก็จะมีพื้นที่กว้างขวางนะคะ มากกว่าห้องอื่น พื้นที่แรกโซนด้านนี้ก็จะเป็น walk-in closet นะคะ ก็อันนี้จะเป็นไอเดีย built-in นะคะสำหรับตู้ใส่เสื้อผ้า แต่คิดว่าคุณผู้หญิงอาจจะไม่พอนะคะ ก็ยังมีพื้นที่ด้านนี้ให้เพิ่มเติมที่เราสามารถ built-in walk-in closet ไว้ให้อีกต่างหากนะคะ ส่วนห้องน้ำอยู่ทางด้านนี้เลย ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ดีไซน์ออกแบบมาสวยงามมากๆเลยค่ะ คุณผู้ชม ตัวของนี่เลยผนังนะคะของห้องน้ำห้องนี้เขาจะมี texture ที่เหมือนออกแนวสไตล์คล้ายๆแบบเป็นหินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือรู้สึกว่าเราได้อยู่แบบธรรมชาตินะคะ ตัวของอ่างล้างมือนะคะ อ่างล้างหน้านะคะ เป็นแบบ his and her พร้อมกับตัว อ่างอาบน้ำทำสปาอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็พื้นที่โซนเปียกนะคะ คือห้องน้ำกว้างค่ะ คนตัวใหญ่อาบน้ำได้แบบสบายๆเลยนะคะ อันนี้ก็มีกระจก temper กั้นแบ่งแยกไว้ให้ ส่วนโถสุขภัณฑ์ของห้องนี้นะคะ จะเป็นระบบไฟฟ้าจะเป็น auto เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นของแบรนด์ American Standard ค่ะ ถัดมานะคะก็มายังโซนของมุมพักผ่อนนะคะ มุมห้องนอน การตกแต่งของห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ออกมาเป็นไอเดียแบบสไตล์ว่า คือเป็นคู่รักแล้วมีลูกคนเล็กอยากนอนด้วยนะคะ ก็คือจะมีเตียงเสริมนะคะ สามฟุตไปให้ อันนี้จะเป็น king size เลยค่ะ คุณผู้ชมนะคะ แล้วก็กระจกช่องแสงมีเข้ามายังภายในเนี่ยได้ดีเลย ส่วนของตัวหัวเตียง built-in ไว้ให้ครบเรียบร้อย อันนี้ก็จะออกแนวสไตล์แบบเป็นโมเดิร์นนะคะ ไม่น่าเบื่อ ส่วนลูกเล่นของผนังทางด้านนี้ค่ะ เขาก็จะมี texture นะคะ ก็จะตกแต่งไว้ให้นะคะ คืออาจจะเป็นแบบสไตล์ เผื่อเปลี่ยนเป็นทำคอนเทนต์มุมผนังด้านนี้นะคะ ส่วนเครื่องปรับอากาศมีให้เรียบร้อยค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ เขาก็จะได้เห็นวิวของสระว่ายน้ำ แล้วก็ที่ดีไซน์เก๋ก็คือตัวของ อ่าหน้าต่างนะคะ ของห้องนี้ก็คือจะออกแนวเป็นแบบรูปทรงแนวแบบก้างปลานะคะ คุณผู้ชมก็จะมีดีไซน์มาให้นะคะ ช่องแสงเข้ามาดีคือ แล้วเราเปิดเนี่ยเรามองไปเนี่ยเราเห็นสระว่ายน้ำเราเห็นต้นไม้สีเขียวเนี่ย คือเหมือนอยู่รีสอร์ทเลยค่ะ ส่วนห้องนอนห้องที่สามนะคะ การดีไซน์นะคะ ก็จะออกเป็นแบบแนว สบายๆนะคะ มินิมอลนะคะ ก็จะเป็นเซตเตียงนอน อันนี้จะเป็นไซส์แบบ king size เลยนะคะ คุณผู้ชม ส่วนห้องเนี้ยเขาได้วิวสระว่ายน้ำ แล้วก็ห้องนี้ได้วิวภูเขานะคะ ได้เห็นพระธาตุดอยสุเทพด้วยค่ะ คุณผู้ชม คือการดีไซน์ตกแต่งก็จะแบบสบายตานะคะ มีเซตโซฟาไว้ให้นะคะ ไว้นั่งเล่นก่อน ส่วนพื้นที่นะคะ อันนี้ก็ออกแบบมาเป็นแบบไอเดียตัวอย่างนะคะ สำหรับพื้นที่โซนแต่งตัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่ก็สามารถ add on เพิ่มเสริมเพิ่มเติมนะคะ สำหรับงาน built-in ได้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม ห้องน้ำของห้องนี้ก็มีความสวยงามที่เป็นละมุนแบบแนวออกแนวสบายตานะคะ จะเป็นการดีไซน์ตกแต่งด้วยกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ก็ไม่แคบนะคะ ถือว่าคนตัวใหญ่หรืออาบน้ำได้แบบสบายค่ะ และห้องนอนห้องที่สี่อยู่ทางด้านนี้นะคะ ก็สวยงามเช่นกันนะคะ ห้องนี้ก็จะออกแนวสไตล์คล้ายๆ tropical นะคะ คือการตกแต่งค่ะ ส่วนตัวของห้องน้ำก่อนเลยนะคะ ก็จะเป็นสีกระเบื้องลายหินอ่อนนะคะ ก็จะเป็นโทนสีครีมนะคะ ก็มีพื้นที่กว้างขวางค่ะ มีพื้นที่โซนอาบน้ำไว้ให้นะคะ กว้างขวางไม่แออัดค่ะ มีเครื่องทำน้ำร้อนไว้ให้ด้วยนะคะ ส่วนถัดมาก็จะเป็นพื้นที่ของมุมพักผ่อนนะคะ ตรงนี้นะคะก็ การดีไซน์ตกแต่งก็จะออกแนวเป็นแบบสไตล์ tropical นะคะ มีงานไม้เฟอร์นิเจอร์ งานไม้มาผสมนะคะ ก็จะทำแบบเป็นงานไม้ที่ทำสีเป็นสีดำนะคะคุณผู้ชม หัวเตียงตรงนี้ก็คือ paint ไว้ให้นะคะ เรียบร้อยสวยเลยค่ะ แล้วก็ตัวของห้องนอนห้องนี้เขาจะมีระเบียงนะคะ ระเบียงเนี่ยเปิดออกไปเนี่ยก็คือได้รับ ลม flow มากๆเลย สวยที่ว่าคืออันเนี้ยห้องนี้ก็คือ จะมีความพิเศษนะคะ ก็เดินออกมาเนี่ยสามารถที่จะวางเก้าอี้เล็กๆตรงนี้ได้นะคะ ไว้นั่งเล่นแล้วก็มองลงไปเนี่ยก็คือจะเห็นวิวสระนะคะ เห็นวิวสีเขียว เห็นวิวภูเขาด้วยนะคะ และส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปยังชั้นสามกันนะคะ ซึ่งก็จะมีจุดไฮไลท์ที่อยู่ชั้นสามนะคะ ตรงนี้ตรงโถงทางเดินนะคะ ก็จะออกแนวเป็นแบบสไตล์แบบออกโมเดิร์นสีขาวนะคะ ด้านบนค่ะ ก็ติดตั้งโคมไฟ chandelier ไว้ให้สวยงามนะคะ เดี๋ยวตามขึ้นไปชมชั้นสามค่ะ ขึ้นมายังชั้นสามแล้วนะคะ ฟังก์ชันของชั้นสามนะคะ ก็จะเป็นจุด unique เช่นกันนะคะ เริ่มกันที่ตัวของประตูก่อนเลย ซึ่งตรงประตูตรงนี้นะคะ จะเป็นกรอบอลูมิเนียม แล้วก็กระจก temper หนาเป็นพิเศษเลย ซึ่งชั้นสามเนี่ยนะคะ สามารถที่จะเก็บเสียงดังโดยที่ไม่รบกวนเพื่อนบ้าน เวลาเราจะร้องคาราโอเกะทำปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ชั้นสามเนี่ยออกแบบมารองรับไว้ให้เลยนะคะ อย่างพื้นที่แรกกันก่อนเลยก็จะเป็นตัวของ living area กว้างๆของชั้นสาม เหมือนคล้ายๆเป็น penthouse นะคะ ที่ อยู่ในบ้านของเราเองเนี่ยนะคะ ตัวของพื้นที่ตรงด้านนี้ก็เป็น dining area รองรับนะคะ ไว้ให้ถึง หก หรือ add on เป็น แปด ท่านก็ได้ นี่ก็จะเป็นไม้จริงเลยค่ะ โคมไฟนะคะ สไตล์โมเดิร์น แล้วก็ตัวของ living area เนี่ยเราติดตั้งตัวของเครื่องปรับอากาศนะคะ ระบบแขวนเนี่ยไว้ให้ถึง สอง จุดด้วยกันค่ะ เรายังมีพื้นที่แบบ outdoor นะคะ แล้วก็ชิลกับบรรยากาศนะคะ enjoy กับวิวภูเขา คือบ้านหลังนี้ทำเลก็ดีนะคะ เข้าเมืองก็ง่าย แล้วที่สำคัญคืออยู่เชียงใหม่เนี่ย การที่เรามีบ้านที่เห็นภูเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นอะไรที่ยูนิคมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ส่วนพื้นที่ตรงด้านนี้ก็เอาไว้รองรับสำหรับตัวของทำเครื่องดื่มนะคะ ทำค็อกเทล ทำสมูทตี้เบาๆนะคะ และก็ living area เซตโซฟานะคะ อันนี้ก็คือ คือโบมองว่าท่านไหนที่มีลูกๆที่กำลังเป็นวัยรุ่นหรือกำลังเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวที่จะใช้เวลากับเพื่อนฝูงอย่างเงี้ยนะคะ บ้านหลังเนี้ยสามารถที่จะให้ชั้นสามให้กับลูกๆเนี่ยได้แบบใช้ได้แบบกิจกรรมกิจกรรมได้แบบเต็มที่เลยนะคะ แล้วที่ add on มาให้ก็คือจะเป็นโต๊ะสนุกนะคะ เอาไว้ทำกิจกรรมนะคะ เล่นกงเล่นเกมอะไรกับเพื่อนฝูงกับครอบครัวนะคะ มีพื้นที่ให้เราได้นั่ง chit chat กันตรงนี้นะคะ ส่วนของ ห้องน้ำนะคะ ก็รองรับไว้ให้ อันนี้ก็จะเป็นแบบ powder room นะคะ ไม่มีโซนเปียกค่ะ ก็มีพื้นที่ที่กว้างขวางนะคะ ตรงนี้ก็ไม่แออัดนะคะ ก็ถือว่าฟังก์ชันการใช้งานถือให้มาครบ แบบบรรยากาศดีลมโกกดีนะคะ เห็นวิวพระธาตุดอยสุเทพนะคะ แล้วก็คือบ้านหลังเนี้ย ฝั่งนี้เราจะไม่ติดกับเพื่อนบ้านก็จะเป็นหลังหัวมุมที่เราจะได้แบบบรรยากาศดีมากเลยนะคะ แล้วหมู่บ้านนี้นะคะ ก็เป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างอยู่แบบเงียบสงบมากๆเลยนะคะ คุณผู้ชม ห้องนอนห้องแรกของชั้นสามนะคะ ก็จะ ออกแบบมาเป็นสีโทนแบบพาสเทลนะคะ ห้องนี้รองรับสำหรับหนึ่งท่านหรือหนึ่งคู่นะคะ ก็เล็กๆน่ารักนะคะ ไม่แออัดมากนะคะ เตียงนอนตรงนี้ก็จะเป็น king size เลยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็จะ จัดมาให้นะคะ ตัวของโซฟา คือตรงนี้เป็น sofa bed นะคะ ห้องน้ำห้องนี้นะคะ ก็จะเป็นประตูบานสไลด์อย่างนี้เลยนะคะ คือมีพื้นที่อาบน้ำกว้างขวางค่ะคุณผู้ชม แล้วก็ชอบสีกระเบื้องของเขานะคะ ก็จะแบบดีไซน์แบบดูไม่น่าเบื่อนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็พื้นที่โซนอาบน้ำนะคะ กว้างเลยนะคะ และถัดมายังด้านนี้กันค่ะ ก็จะเป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ ในระหว่างทางเดินตรงนี้เราก็จะเห็นตัวของกระจกที่เราจะสามารถเห็นวิวพระธาตุดอยสุเทพได้ด้วยนะคะ และก็ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ตกแต่งไว้เป็นโทนแบบสีแบบออกแนวเข้มๆนิดนึง เผื่ออันนี้สำหรับท่านไหนที่แบบอาจจะมีคุณลูกก็ให้เป็น คุณลูกชายก็ได้นะคะ แต่เตียงนอนอันนี้ก็จัดเซตแบบ king size เช่นกันนะคะ คือแต่ละห้องเนี้ยเราจะดีไซน์ออกแบบเพื่อที่แบบให้รองรับสำหรับหนึ่งท่านถึงสองท่านนะคะ ตรงนี้ก็จะมีมุมพักผ่อนมีแบบเซตโซฟาเตรียมไว้ให้ค่ะ มุม built-in ตู้เสื้อผ้าเพิ่มเติมก็ยังมีพื้นที่ไว้ให้นะคะ แต่นี่ก็อาจจะแบบเป็นไอเดียให้นะคะ ห้องน้ำนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นโทนสว่างหน่อยค่ะ พื้นกระเบื้องของห้องนี้ก็จะใช้เป็นออกแนวแบบลายหินอ่อนนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นห้องนอนห้องสุดท้ายของชั้นสามนะคะ ความสวยงามของแต่ละห้องก็มีเอกลักษณ์และยูนิคค่ะ ห้องนอนห้องนี้นะคะ ก็ดีไซน์ออกแบบมาคล้ายๆสไตล์แบบอ่าซาฟารีนะคะ คุณผู้ชมก็คือตัวของผนังตรงนี้นะคะ ก็จะออกแนวแบบซาฟารีเลยนะคะ คุณผู้ชม แล้วก็เซตเตียงนอนนะคะ เป็นแบบ king size เลยนะคะ ส่วนเช่นกันนะคะ ตรงนี้เราก็จะมีตัวของโซฟาไว้ให้เราเนี่ยได้นั่งชิลดูหนังดูทีวีอะไรก่อนที่จะเข้านอนนะคะ ห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประตูบานสไลด์แบบนี้ แต่ว่าห้องน้ำห้องนี้เนี่ยอาจจะเล็กหน่อยนะคะ แต่เขาได้เปรียบก็คือห้องนอนกว้างนะคะ แต่ห้องน้ำเล็ก ห้องนอนห้องนี้ที่ได้มาก็จะมีตัวของวิวด้วยนะคะ นี่ค่ะ เวลาเรามองไปปุ๊บเห็นวิวสวยเลยค่ะ สำหรับบ้านหลังนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นหลังโปรดที่โบชื่นชอบเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของทำเลนะคะ ก็ถือว่าดีเยี่ยมไปห้างเซ็นทรัลเฟสติวัลเพียงแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเอง และบ้านหลังนี้นะคะ ก็มีพื้นที่ใช้สอยนะคะ กว้างขวางเลย แปดร้อย ตารางเมตร ฟังก์ชันบ้านเนี่ย ห้องนอนเยอะมากค่ะ แปด ห้องนอน สิบ ห้องน้ำนะคะ ท่านไหนมองเป็นแบบอยู่อาศัยนะคะ ก็ถือว่าน่าอยู่นะคะ ใกล้เมืองไปนิมมาน สิบห้า นาที แต่ถ้ามองเป็นแนวเชิงการทำธุรกิจนะคะ หลังนี้นะคะ จะปล่อยเป็น long term หรือ short term นะคะ ก็มีลูกค้าอยู่ตลอดเลยค่ะ เพราะว่าใกล้เมืองนะคะ ใกล้โรงเรียนนานาชาตินะคะ และไปนิมมานนะคะ ที่ท่องเที่ยวเนี่ย สิบถึงสิบห้า นาทีเองนะคะ ส่วนตัวของ รายละเอียดนะคะ ท่านไหนอยากสนใจที่จะนัดชมบ้านหลังนี้ก็ ติดต่อจากไลน์นะคะ แอดไลน์มาคุยกับเราก็ได้ค่ะ หรือจะโทรหาเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ ท่านไหนมองหาอสังหาริมทรัพย์เพิ่มเติมในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ ติดตามจากเว็บไซต์เราได้ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท คูเมือง property ดอท คอม นะคะ สำหรับวันนี้โบและทีมงานขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ